เมื่อเจ้าสาวแปลงโฉมวันแต่งงาน สวยราวตุ๊กตาบลายธ์ พอเห็นหน้าจริงเท่านั้นไม่อยากจะเชื่อราวกับคนละคน เรียกได้ว่าการแต่งหน้าด้วยเมคอัพสามารถเปลี่ยนคนคนหนึ่งได้อย่างมากมายเลยทีเดียว เช่นเดียวกับเจ้าสาวชาวอินโดนีเซียคนนี้ที่แปลงโฉมให้เหมือนกับตุ๊กตาบาร์บี้ในวันพิเศษอย่างวันแต่งงานของเธอ โดยเจ้าบ่าวของเธอลงทุนจ้างช่างแต่งหน้าชื่อดังท้องถิ่นมาแต่งหน้าว่าที่เจ้าสาว เพื่อสานความฝันของเธอให้เป็นจริง และแล้วหลังแต่งหน้าแปลงโฉมเสร็จเรียบร้อย ก็ปรากฏว่าเจ้าสาวชาวอินโดผิวเข้มหน้าคม ก็กลายเป็นเจ้าสาวหน้าหวานราวตุ๊กตาบาร์บี้ ทำเอาเจ้าบ่าวเองยังประหลาดใจสุดๆ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ